สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับยายทองน้องตูนอีกแล้วพี่น้องจ้า อันนั้นยายทองพามานั่งเลาะ ฝั่งมูล ย่างเลาะฝั่งมูลชม บรรยากาศเลาะฝั่งมูลน้ำท่วม ป่าป่า ป่าอันนั้นเลาะฝั่งมูลได้พี่น้องนี่น้ำมันขึ้นฮอดนี่แล้วนี่เนี่ย มันสิไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ สิไต่ขึ้นมานี่มันเป็น ป่าอันรอฟังมูลนะพี่น้อง มันเป็นป่ารอฟังมูลบาดนี้น้ำมันก็ขึ้นมาฮอดซ้ำนี่แล้วนี่ ขึ้นซ้ำนี่แล้วพี่น้อง ขึ้นพ้นป่าที่ยายทอง ถ่ายเบิ่งอ่ะตะกี้ยายทองถ่ายเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ป่าเห็ดดอกนี่มางามเตะ นี่เห็ดนี่หยังคือมางามแต่พี่น้องละ ดอกงามงามละ เห็ดอีมัน บ่กินบ่เป็นดอกพี่น้องมันเห็ดอีหยังดอก มันละเป็นกระดาษจังซี้ทางหลังมัน เป็นดอกจั่งใดดอก ไม้อันนั้น ไม้อีหยังไม้ยางบ่แม่น เบิ่งดอกดอกมันเหี่ยวมันก็สิเป็นแนวนี้ พาพี่น้องย่างไปเลาะฝั่งมูลให้เบิ่ง ท่องมาย่างเที่ยวหาเห็ดซองเห็ด ได้ป่นหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เลาะฝั่งมูลได้พี่น้องนี่ ฝั่งมูล นี่น้ำขึ้นระดับนี้แล้ว ไต่ขึ้นเรื่อยๆนี่ ไต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ หายใจแงบแงบเลย มีแต่ป่าไม้ได้พี่น้องท่วมป่าไม้หมดพุ่น พุ่น ท่วมป่าไม้ รอฟังมูลแม่นแถบนั่นแม่นหมดพี่น้อง แถบ ฟังมูล เบิ่งป่าบ่อนเป็นแก้วพี่น้องป่า ห่มไม้ป่าไม้ล่ะที่เป็นพุ่มรอฟังมูลเนี่ย รอฟังมูลเนี่ย มีแต่ป่าไม้ นี่ก็ฟังมูลขึ้นไปพุ่น โอ้ โอ้ฟังมูล ยายทองก็น่ะยืนอยู่ต่ำกว่า นี่ก็ฟังมูลนั่นเป็นผักยายทองก็เลยพาพี่น้องได้เบิ่ง ห้อยเพิ่น โอ้ยเสือก หยังมองเพิ่น มา เป็น อย่างมองน้ำขึ้น นี่ครับเผือกอย่างมองรอฟังมุ่นนะพี่น้องเพิ่น อัน เพิ่นสิใส่มองรอฟังมูลจังสีนะพี่น้องรอรอรอไปจังสีนะปลามันก็สิมาโฮมรอฟังมูลนะ เนี่ยเอ้ยใส่รอรอรอไปน้ำมองใดมันบ่มีใหม่มีหยังน่ะนะพี่น้องนี่ใส่รอรอปลามันพระมามันก็ถือ ปลาหลายบ่อนเป็นเซลๆอยู่เบิ่งพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นโอ้บ่อนปุปะปุปะอยู่มันเห็นเต็มมักแล้วก็ภูมิใหม่นี่ปลา ปลาบ่อึดบ่อยากเนาะฟังมูลโอ้ยคักมาพี่น้องเบิ่งนั่นน่ะบ่อนปุบปับ บ่อน ไปพี่น้อง ยายทองสิพาย่างต่อย่างเลาะส้มปลาเป็นซ้ำนี่ล่ะ ส้มบรรยากาศไปนำทางนำอันนี้นี่ล่ะ เอ้ย ส้มหนทางส้ม อันนี้ไปนำหนทาง เลาะป่าไปเลาะฟังมูลไปนี่ล่ะพี่น้อง พอเห็ดก็เอา มาหาเห็ด มาหาเห็ดแต่ปนหนึ่ง หนทางขึ้น สั้น ยายทองก็ย่างรอฟังมูล อืม น้ำรอฟังมูลพี่น้องอืม อืม รอฟังมูล ปุ่นปลาบ่อนอยู่ในห่มใหม่ เออ คัก พาพี่พาน้องย่างเลาะฟังมูลหาเห็ดนำ เว้าอยู่ผู้เดียวคือผีบ้านี่เขาสิว่านะ <laughs> เออ เราคักนะ พี่น้อง ไปว่าคนเฮ็ดอันนั้นทำ YouTube ผีบ้านี่ว่าเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นเขาก็สิว่าติเนาะ ยายทองว่าน่ะ บ่ว่าบ่ว่าเขาก็ว่าอีหลีล่ะพี่น้อง ว่ากะซ่างกะซ่าง กะซ่างกะซ่างเนาะพี่น้อง บ่งึดจักเม็ด บ่งึดจักเม็ด ว่ากะซ่างกะซ่างข้อยบ่งึดจักเม็ด สิว่าเรา ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ มักเด้มักสาวเก็บเห็ด อยู่ต่างประเทศเขตแดนเยอรมัน ลองได้เครื่องนี่จำบ่ได้อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ร้องเพลงอยู่ในป่าไม้ป่าก่อน <laughs> ก็สิว่าแม่แย่นี่ผีบ้าบ่ก็สิว่า <laughs> เฮ็ด หัวสะอุกสะอุย <laughs> นี่ป่าอันนี้เด้พี่น้องป่าลำดวน ป่าลำดวนลำดวน ป่าลำดวนหา ย่างเลาะ ออกจากฝั่งมูลแล้วก็ มาหาหนทางพี่น้อง หนทางย่างย่างเลาะป่าหลายสิของเครือ ล้ม น้ำเข้า เห็นน้ำข้าว เอาหมดว่าจะเป็นเห็ด เห็ดกินเห็ดอยาก หอดหนทางแล้วพี่น้อง ไปก่อนไปก่อนบายบายพี่น้องบายบาย บายแล้ว บ่ายโมงแล้ว <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าไปก่อนพบปะกันฮอดหนทางแล้วก็บายบายกันแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ